เราไปพูดคุยอัปเดตกันต่อเนื่องเลยนะคะ กับทางด้านคุณชัยยศ จิวางกูรค่ะ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบล.กรุงศรีนะคะ สวัสดีพี่กัสค่ะ
ผมสวัสดีครับ
เอาล่ะบรรยากาศช่วงเย็นนะคะ ก็ยังจะอยู่ที่ 1370 ค่ะ
แต่ว่าต้องบอกว่าสถานการณ์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหมือนจะ
ค่ะ
อาการเหมือนจะหลุดยังไงไม่รู้นะฮะ
<chuckles> อาการไม่ค่อยดีอ๋อ
ใช่นะฮะก็อาจจะเป็นเรื่องของทางด้านข่าว
ค่ะ
การไฟไหม้นะฮะของทางด้าน
เยอะเลยนะคะ
เนาะ SCG ปิโตรอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เซนติเมนต์ตลาดดูแล้ว อาจจะ <laughs> คือมันก็ซึมๆอยู่แล้วนะมีข่าวลบเข้ามาอีกมันก็เลยทำให้ตลาดดู
ค่ะ
นะยิ่
อืม
งงงๆกันไปนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผม
<chuckles> ค่ะ
ไม่พูดให้สับสนกันละกันก็คือ
อา
ผมยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ ก็คือถ้าราคาหุ้นนะครับไอ้โทษทีครับถ้า index เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หลุดตรงแนวนี้แหละนะ1370ตรงเนี้ยนะครับผมยังแนะนำให้ถือได้
อืม
นะครับ ยังแนะนำให้ถือได้แต่ถ้าหลุดลงมา
ค่ะ
อันเนี้ยผมคิดว่าลดพอร์ต
หลุดลดพอร์ตนะ
ขายลดพอร์ตก่อน นะครับลดความเสี่ยง
ค่ะ
ลดความเสี่ยงไปก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวไปรอบริเวณแนวนี้ประมาณ1355นะครับ
โอ้1355นะคะ
โซนนี้
ค่ะ เห็นภาพเซตกันไปแล้วทีนี้หุ้นเมื่อเช้านี้ที่เราพูดคุยกันไปพี่กัสเหมือนจะมีย่อตัวลงมานะคะอันนี้ยังไงต่อดี
ครับผมก็ ใช่ใช่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นไปตามสภาพตลาดนะครับก็มีย่อๆลงนะครับอันนี้ก็คงเหมือนเดิมแหละ
ด้วยตลาด
story อะไรมันไม่ได้เปลี่ยนหรอกภาพระยะ
อือฮึ
1-2 สัปดาห์มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรตามที่เราเล่าให้ฟังนั่นแหละเพียงแต่ว่าระยะสั้นมัน
ค่ะ
เนาะ ภาวะตลาดมัน จากเช้าๆบวกกันดีๆแล้วก็โดนทุบลงมามันก็
อยู่ๆก็ลงนะคะ
มันก็เป๋ไปเอาเป็นว่าเราคุมความเสี่ยงของเรานะครับ
ค่ะ
16.5 ถ้าหลุดแนะนำลดความเสี่ยง 16.5 นะครับ
จุดห้านะคะ จุด
ถ้าหลุดลดความเสี่ยงไป นะครับถ้าไม่หลุดก็ถือต่อลุ้นต่อนะครับ
อืม ลุ้นต่อได้อาได้เลยจดจุดคัดลอสไว้ดีๆนะคะจะได้หนีทันเนาะเกิดอะไรขึ้นมาด้วยตลาดผันผวนมากเลยเนาะพี่กัส
ก็
<chuckles>
<laughs> ช่วงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับมัน
ค่ะ
เรียกอะไรล่ะพอมัน ปัจจัยอะไรมันไม่ชัดอ่ะมันก็จะประมาณนี้แหละคือเหมือน ตลาดมันวิ่งขึ้นไปด้วยตัวหุ้นที่เป็นลักษณะ
ค่ะ
selective นะครับอย่างเช่นกลุ่มเดินเรือ นะครับอย่างเช่นกลุ่มพวกพลังงานที่
ค่ะ
งบ Q1 ออกมาดีอะไรเงี้ยนะครับ หรือกลุ่มประกันวันเนี้ยนะครับ BLA
กลุ่มประกันเนาะ
ที่ ใช่เมืองไทยโทษทีครับไทยประกันอะไรเงี้ย
ค่ะ
นะครับ มันก็เลยทำให้ หุ้นตัวอื่นที่พอมันหมด story หรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีแรงขายเข้ามานะครับ ก็ต้องอดทนนิดนึงนะช่วงนี้
<chuckles> ได้ค่ะไปดู TFEX บ้างดีกว่าพี่กัส
ตัว TFEX นะครับให้ดูที่838
838ค่ะ
หลุดแล้วนะ ตรงนี้หลุดถ้าหลุด838แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าใครมีฝั่งรองให้ปิด
อืม
position ก่อน
ค่ะ
ให้ปิด position ก่อน นะครับลดความเสี่ยงไปก่อน
ค่ะ อืม
นะฮะส่วนถ้าจะ follow short ลงมานะครับเพราะมันหลุดเส้น10นะครับไปดูจังหวะการปิดที่บริเวณ830
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะพี่กัส ฮัลโหล
ครับผม
ค่ะอะได้ยินแล้วค่ะ ได้เลยอันนี้คือตัวของ TFEX ทีนี้ตัวของทองคำล่ะคะ
ครับผม ทองคำนะครับทองคำยังคงนิ่งๆเนาะจากช่วงเช้าก็ยังมองว่าถ้าไม่หลุด2,300เหรียญตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ยังเป็นยอดรองอยู่นะครับยังคงเหมือนเดิม
ก็ลองนะ ได้เลยครบถ้วนค่ะทีนี้พี่ๆนักลงทุนมีหุ้นอยากจะปรึกษาพี่กัสแล้วล่ะคำถามแรกนะคะมาแล้วถามถึงตัวของ
ครับผม
JMT ค่ะ รับได้ไหมคะ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอานะ
ไม่เล่น
อืม
ไม่เล่นเหมือนเมื่อเช้านี้เหมือนก็มีคนถามไปรอบหนึ่งแล้ว
เหมือนมีมาถามมาแล้วเนาะ
ใช่
<chuckles> ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ
ก็คือเนี่ยผมยังย้ำเหมือนเดิมเนาะว่านักทุนท่านนี้ไม่ผมก็ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ได้เห็นชื่อนะแต่ว่า
น่าจะชอบ <chuckles>
ก็ต้องเรียนว่าสมมตินะฮะสมมติว่าคุณถามช่วงเช้า
ค่ะ
JMT แล้วยังมาถามช่วงนี้
อา
JMT นะแสดงว่า mindset คุณไม่ค่อยถูกต้องแล้วแหละนะครับคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดนึงเนาะเพราะว่าช่วงเช้าผมก็พยายามพูด
ค่ะ
ย้ำๆไปแล้วนะฮะว่าพวกหุ้นขาลงพวกเนี้ยมันไม่ควรเล่นหรอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือนักทุนให้นักทุนคิดอย่างนี้นะครับว่า
อือฮึ
หุ้นขาลง นะครับหุ้นขาขึ้นกับหุ้นกลับตัวเนี่ย นะครับอันไหนเล่นยากกว่ากันครับ
หุ้นขาขึ้น
ไม่ใช่อย่างนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูอย่างนี้สมมุติคุณเล่น
อะไรนะคะ
JMT ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยแนวโน้มมันเป็นขาลงถูกไหม
แนวโน้มขาลงอยู่ค่ะ
ขาลงเวลาจะเด้งทีนึงเนี่ยโอ้โหกว่าจะเด้งสักรอบนึงเนี่ย เด้งแล้วเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเนาะ
อืม
คือแบบจะให้มันเด้งแรงๆรอบนึงเนี่ยรู้สึกว่าโอ้มันเหนื่อยเหนื่อยเนาะ ถูกไหม
ค่ะพี่กัส
แล้วเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะฮะ ถ้าลองเปรียบเทียบดูถ้าเป็นหุ้นที่เป็นแนวโน้มที่มันเป็นขึ้น
อันนี้แนวโน้มขึ้นค่ะ
เนี่ยนะเวลามันขึ้นทีเป็นไงฮะ
มันก็ค่อยๆขึ้น
เออเข้าใจความหมายยัง
อ๋อ ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณอ่านหรือจะเป็นตัว SAV ที่ผมแนะนำสัปดาห์ที่แล้วเห็นไหมฮะถ้าคุณเลือกแนวโน้มที่มันขึ้นเวลามัน
อืม ค่ะ
rebound เวลามันเด้ง มันมีโอกาสไปได้แรง
ค่ะ
โอเคไหมแต่ถ้าคุณไปเลือก ติดอยู่กับแนวคิดเดิมๆที่คุณมีอยู่อยู่กับหุ้นขาลงเป็นไงฮะการเด้งแต่ละรอบเหนื่อยด้วยลุ้นก็เหนื่อยเหนื่อย
ค่ะ เหนื่อย
ลุ้นเด้งแต่ละรอบว่าโอ้โหไปแป๊บเดียวลงอีกแล้ว
อืม
new low อีกแล้ว
<chuckles>
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนั้นคุณต้องปรับเปลี่ยน
ค่ะ
mindset นะครับปรับเปลี่ยน mindset นะฮะเพราะว่า ถ้ายังเทรดด้วยแนวคิดแบบนี้ผมว่าอันตรายนะอันตราย
ค่ะ
นะครับ
นะคะ เราจะติดหุ้นนะ คำถามต่อไปมีถามมาตัว Advance ค่ะพี่กั๊ต
อ๋อแอดวานซ์งบออกมาดีนะฮะก็ดูแนวรับประมาณโซน205นะฮะ
อา
ส่วนแนวต้านก็เส้น200นะครับประมาณ212 212ประมาณนี้
1 2 โอเค ต่อไปนะคะมีถามมาตัวของท็อปค่ะท็อป
ไทยออยล์งบออกมาดีนะครับอันนี้ไม่เถียงแต่ว่า Q2 ค่อนข้างที่จะ
อืม ค่ะ
question mark นิดนึง
อ๋อ
นะครับเพราะว่าค่าการกลั่นเนี่ยมัน drop ลงมานะครับจาก 6-7 เหรียญลงมาเหลือประมาณ3เหรียญกว่าๆแล้วก็ราคาน้ำมันถ้ายืนตรงนี้อาจจะมีเรื่องของ
ค่ะ
stock loss ด้วยนะครับเพราะนั้น
อืม
ผมคิดว่าโรงกลั่น แนะนำ wait and see
ค่ะ ลงกัน Wait and see
นะครับแล้วก็ถ้าดูสัญญาณกราฟเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่ผมบอกนี่แหละก็คือ
ค่ะ
เมื่อไหร่ก็ตามถ้าราคาหุ้นเนี่ยยืนต่ำกว่าทุกเส้นเนี่ยอย่าเล่น
อืม
เห็นไหมอันนี้ชัดเจนเนาะ
ค่ะ
สามสีเรียงอยู่ข้างบนอย่างนี้ไม่เอา
3 สี อยู่ข้างล่างเลยโอเค ค่ะโอเคต่อไปพี่การค่ะมีถามมาตัวนี้เลย CRC ค่ะ
เหมือนกันครับ
อืม
จำกราฟได้
ค่ะ <chuckles> จำได้เลย
เพราะว่าถามโดนถามมา
ค่ะ
สองสามคำถามแล้ว สองสามทีแล้วนะฮะปิงมีไปออกรายการอื่นด้วยเนาะ
อืม ค่ะ อ๋อ
<laughs> เลยจำกราฟได้
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม
หุ้นทิป
ถ้ามันอยู่เตี้ยกว่าทุกเส้นอย่างเงี้ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะฮะอันเนี้ยจะเหมาะสำหรับใครที่แบบเล่น
ค่ะ อืม
เขาเรียกอะไรปาดเหรียญบาทหน้ารถ10 ล้ออะไรประมาณเนี้ยอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
โอ้โฮ <chuckles> เห็นภาพเลยค่ะ <chuckles>
นึกภาพออกคือคุณเล่นแนวโน้มที่มันลงใช่ไหม ถูกไหมฮะ
ความเสี่ยงมันก็มีเยอะ
คำว่าขาลง ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะว่าโอกาสลงยังมีถูกไหมเพราะนั้น
ค่ะ
ที่ผมเปรียบเทียบเนี่ยไม่ได้บอกหุ้นมันไม่ดีพื้นฐานไม่ดีไม่ใช่นะเพียงแต่ว่า
อืม ค่ะ
ผมพูดตามกราฟ
อ
ถูกไหมกราฟมันเป็นลักษณะขาลงผมพยายามบอกว่าเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่าแบบเฮ้ยคุณจะลุ้นให้มันเด้งแต่ละรอบเหมือน
ืมใช่ค่ะ
JMT กี้เนี่ยคุณจะลุ้นให้มันเด้งแต่ละรอบโอ้โหลุ้นก็เหนื่อยเหนื่อยกว่าจะเด้งแต่ละทีก็เหนื่อยเหนื่อยถูกไหม
กว่าจะขึ้นเนาะ ค่ะอืม
เพราะนั้นให้คิดอีกด้านหนึ่ง คือหุ้นพวกนี้แสดงว่ามันอาจจะมีข่าวลบอยู่ข้างใน คุณอาจจะรู้หรือไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ถูกไหม
ค่ะ
แต่ตลาดมองว่าตัวเนี้ย มีข่าวลบแน่ๆมันถึงลงถูกไหมแต่กลับกันครับทำไมพวกที่
อืม อืม
หุ้นที่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะอย่างตัวนี้
ค่ะ
SAV อะไรพวกเนี้ยทำไมมันขึ้นได้แสดงว่าหุ้นหรือมารีวันเนี้ย แสดงหุ้นพวกเนี้ยมันน่าจะมีข่าวดีซ่อนอยู่ นะครับคุณอาจจะรู้หรือไม่รู้อันนี้ไม่รู้นะ
อืม
แต่หุ้นตัวเนี้ยแสดงว่านักทุนเอาเป็นว่าตลาดเนี่ยนักทุนในตลาดเนี่ยเขามองว่าตัวเนี้ยมันมีข่าวดีซ่อนอยู่
ค่ะ
ถูกไหม เพียงแต่ว่าคุณต้องไปหาให้เจอเนาะว่าข่าวไอ้ที่เขาตรงเนี้ยมันคืออะไรถูกไหมถ้าคุณหาไม่เจอไม่เป็นไรครับคุณก็ดูตามกราฟไป
ค่ะ ค่ะ ตามกราฟ
แล้วเวลามันเด้งมันเด้งแรง เพราะว่าหุ้นพวกนี้มันเหมือน
ค่ะ
มันมีโมเมนตัมบวกซ่อนอยู่ นะครับเพราะนั้นนักลงทุนต้องนึกภาพแบบนี้นะอย่าไปติดกับเล่นขาลงเล่นขาลงนะฮะเวลาติดขาลงนี่เนี่ยฮะก็นักลงทุนลองนึกภาพอย่างเงี้ย
ค่ะ ยาก
เวลาติดแล้วมัน เจ็บเนาะ
รอนานด้วย
แล้วเวลาจะแงะก็แงะลำบากอีก
<chuckles> ค่ะอะได้เลยถือว่าวันนี้ได้ข้อมูลครบถ้วนเลยค่ะพี่การ์ดขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผม ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะโอ้โฮวันนี้ได้ข้อคิดในการลงทุนเยอะเลยนะคะสามารถเอาไปปรับใช้สำหรับพอร์ตของเราได้เลยนะคะก็ขอบคุณมากๆสำหรับคำแนะนำจากพี่กัจจังนั่นเองค่ะ